Morning ครับคุณข้าว คุณข้าวเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ไอ้ส้มมาดิ ไปโกหกที่บ้านว่าที่ยายไม่อยู่คอนโดอะยายไม่อยู่กับข้าว
อ้าว ทำไมเป็นงั้นนะครับ เห็นคุณส้มโอสนิทกับคุณชัดเจนตั้งแต่เด็กๆ คิดว่าน่าจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้ซะอีกนะครับ
นายนี่ก็บื้อจริงๆ ก็แบบนั้นนั่นแหละยิ่งบอกไม่ได้เลย บานส้มอะรักชัดเจนเหมือนกับลูก
งั้น แบบนี้วันที่ความแตก น่าจะหายนะเลยนะครับ
คู่เราก็โกหกป้านายเหมือนกันนั่นแหละ
คุณข้าวครับ ไว้ทุกอย่างพร้อมแล้ว ผมจะไปคุยกับที่บ้านเองนะครับ
อืม ส้มโอ เมื่อกี้เพิ่งมาไม่ใช่ โอ๊ย ป้ามา
เพราะนิวเองครับที่ไม่ได้บอกป๊า แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังนะครับ นิวแค่ไม่อยากให้ป๊าผิดหวัง แล้วก็มองคุณข้าวเปลี่ยนไปอะครับ ยังไงคุณข้าวก็เป็นผู้หญิงที่มีค่ามากๆสำหรับนิวครับ
นิว นิวมีหนูข้าวดูแลอยู่ ก็ดีแล้วนี่ ป้าไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
จริงเหรอครับป้าพูดจริงนะ
เอ้าก็พูดจริงอะสิป้าไม่รู้เลยนะว่าจะไปหาคนที่รักและเป็นห่วงนิวได้ขนาดนี้อีกไหมเนี่ยฮะ หนูข้าว ถ้าไอ้นิวมันออกนอกลู่นอกทางแล้วก็ จัดการมาเลยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้ป้า
โอ้ยอย่าจู่โจม
นอกลู่นอกทางอะไรอะครับ
เอ้ยโอเค
นิวไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะป๊า
ดีมากคนอย่างเจ้านิวอ่ะต้องเจอคนแบบหนูข้าวถึงจะเอาอยู่เออ
ขอบคุณค่ะป๊า
ร้ายนะเราอ่ะร้ายมากนะ